สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมขอใช้ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องพระสมเด็จสัก3นาที5นาที EP ที่ 3 ผมพูดถึงเรื่องพระแท้ต้องขายได้ EP ที่ 4 นี้ผมพูดเรื่อง ตำหนิพระกันละกัน แล้วก็พระแท้ดูกันยังไง ผมขอถามหน่อยครับว่าอ้างอิงจาก ตำราหรือจากผู้รู้นะครับ ผมขออ้างอิงจากเฮียกุยรัชดากันละกันที่ พาไปดูบล็อกสมเด็จที่มีมากกว่า 30,000 บล็อก แล้วผมถามหน่อยครับพระสร้าง 150 หรือ 160 ปี กด ต่างวาระกด วันต่อวันก็ว่าได้นะต่างวาระต่างพิมพ์ต่างมิติเวลาเนื้อหาเพิ่มเติมตลอดเวลา บล็อกมีมากกว่า 30,000 บล็อก แล้วมันจะไปชี้ตำหนิกันตรงไหนครับ ผมคิดว่าการชี้ตำหนิเนี่ยเป็นการอุปโลกลวงโลก แบบชนิดที่ว่าแบบสิ้นเชิงเลยก็แล้วกัน เพราะว่ามันมี 30,000 กว่าพิมพ์นะ มันไม่ใช่มี แค่แฟนพันธุ์แท้ แล้วก็ชนะในรายการแฟนพันธุ์แท้ โดยอะไรผมก็ไม่รู้ล่ะ อาจจะมีความชำนาญมากกว่าคนทั่วไป แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้วัดว่าพระ ที่บุคคลธรรมดาเนี่ยแขวนไปแล้วเนี่ยบอกว่าเก๊ เป็นภาระต่อลูกหลานอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพระที่สร้างใหม่ หรือพระเก๊จริง หรือเป็นงาน handmade ที่กดกัน เมื่อเร็วๆนี้จริง เราสามารถพิสูจน์ได้แล้วณปัจจุบันมันจะมีเครื่องมือตรวจวัดอายุพระนะครับ แล้วก็อย่าไปยึดโยงว่าเขาจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อจะไปวัดอายุพระไม่จริงครับ ไม่มีใคร ไปนั่งทำเรื่องนั้นแบบนั้น แค่ไปเอาพระที่ เขาเรียกอะไรเอ่ยที่อยู่นอกตลาดหรือนอกการ control เนี่ยเอาเข้ามาจดทะเบียนหรือเอาเข้ามาเป็นวัตถุมงคล หรือเอาเข้ามาเป็น วัตถุมงคลสำหรับอนุรักษ์สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยมันก็เป็นล้านๆองค์แล้วนะครับแล้วเขาจะไม่มีเวลาไปทำแผนชั่วๆแบบนั้นไปปลายคลิปแล้วครับใช้เวลา2นาทีกว่าๆสวัสดีเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ EP ที่4ครับสวัสดีครับ